แผนการตลาดของบริษัท จอยแอนด์ คอยน์ คอร์ปอเรชั่น จำกัด จอยแอนด์ คอยน์ ธุรกิจขายตรง Modern Trade ที่สร้างงานและอาชีพ Job and Career ด้วยหลากหลายช่องทางในการสร้างงานสร้างรายได้ เพียงคุณเริ่มต้นธุรกิจด้วยการสมัครเป็นสมาชิกด้วยเงินเพียง 450 บาท คุณก็จะมีรายได้จากช่องทางต่างๆ ดังนี้ รายได้จากการค้าปลีกที่มีกำไรส่วนต่าง 20-45% ได้มาจากส่วนลดค่าแนะนำคะแนน RV รายได้เป็นส่วนลดจากการซื้อสินค้าที่ถูกลงด้วยคะแนน EP ที่ได้มาจากการบริโภคทั้งในแผนรายวัน Balance Team และในแผนรายเดือน Twin Network รายได้จากทุกครั้งที่ซื้อสินค้าจะได้คะแนน PV เก็บสะสมไว้เพื่อนำไปคำนวณผลตอบแทน รายได้จากแผนรายวัน ซึ่งสามารถสร้างรายได้สูงสุดไม่เกินวันละ 15,000 บาทต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจ รายได้จากแผนรายเดือน ซึ่งคำนวณรายได้จากการซื้อส่วนตัว และรายได้จากการซื้อของทีมลึกลงไปถึง 30 ชั้น รายได้จากค่าบริหารรายเดือน จากการขึ้นตำแหน่งบริหารการตลาดฝ่ายสมาชิก MDP โดยคิดจาก 4.5% ของ PV รวมทั้งหมดในระบบของแผนรายวัน Balance Team ในแต่ละเดือนจ่ายตามสัดส่วนของตำแหน่ง รายได้จากโบนัสรายไตรมาสเมื่อขึ้นตำแหน่ง MDP แผนรายเดือน Twin Network จ่ายทุก 3 เดือน คิดที่ 10% กับรายปี จ่ายทุกสิ้นปี คิดที่ 6% ของ PV รวมแผนรายเดือน Twin Network จ่ายตามสัดส่วนของตำแหน่ง รายได้จากกองทุนท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า 2% เพียงคุณซื้อสินค้าจาก Joy and Coin เท่ากับคุณได้เริ่มต้นสะสมคะแนน โดยแปลงทุกรายจ่ายที่เกิดจากการซื้อสินค้าให้เป็นรายรับตามแผนการตลาด ด้วยสินค้าที่มีให้เลือกที่หลากหลายนับหมื่นรายการ สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคทุกระดับ ที่สำคัญ Joy and Coin ยังให้คุณค่าที่มากกว่า เมื่อคุณซื้อสินค้ากับเรา เพราะสินค้าทุกรายการจะมีคะแนน PV RV SV และ EP ซึ่งจะทำให้ทุกการใช้จ่ายได้ส่วนลดกลับคืนมา หรือมีรายได้ที่ปันผลมาจากการซื้อนั่นเอง และยังช่วยให้คุณสามารถแนะนำคนให้เข้ามาเป็นสมาชิกได้ง่ายยิ่งขึ้น ด้วยโครงสร้างแผนการตลาดในการให้ผลตอบแทนซ้อนกันถึง 2 แผนครับ เริ่มจากแผนรายวัน Balance Team ที่ใช้สร้างและขยายองค์กร ตามด้วยแผนรายเดือน Twin Network ที่ใช้ในการสร้างประโยชน์จากองค์กรที่มีอยู่ด้วยการบริโภคซ้ำของผู้บริโภคหรือสมาชิกภายใต้องค์กรของท่าน ซึ่งให้ผลตอบแทนแบบหลายชั้นหรือ Multi Level ลึกลงไปถึง 30 ชั้น ทั้งสองแผนหลักจะช่วยให้ท่านสร้างรายรับจากการสร้างการขยายองค์กร และจากการบริโภคสินค้าซ้ำอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดการขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง พร้อมๆกับมีเครื่องมือหลากหลายช่องทาง ที่ช่วยให้การสร้างองค์กรของท่านประสบความสำเร็จได้โดยง่ายดายและรวดเร็วยิ่งขึ้น ลองมาดูตัวอย่างการสร้างรายได้จากการบริโภคกันง่ายๆนะครับ เมื่อมีการสะสมคะแนนจากการบริโภคครบ 3,825 คะแนน PV โดยไม่จำกัดระยะเวลา ก็จะมีคุณสมบัติการเป็นผู้จำหน่ายระดับทอง หรือ Gold Distributor ซึ่งสามารถมีโอกาสสร้างรายได้ทั้งจากแผนรายวันและแผนรายเดือน โดยคะแนน 3,825 คะแนนดังกล่าว จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือ 425 PV แรก จะนำไปคำนวณในแผนรายเดือนโดยอัตโนมัติ Twin Network และอีก 3,400 PV จะนำมาคำนวณในแผนรายวัน Balance Team ขณะเดียวกันครับ การเปิดศูนย์ธุรกิจที่ 2 ของสมาชิกภายใต้รหัสเดิมนั้น สามารถทำได้โดยไม่คิดค่าสมัครเพิ่ม เพราะในแต่ละรหัสจะสามารถเปิดศูนย์ธุรกิจได้มากถึง 15 ศูนย์ธุรกิจ สมาชิกสามารถสร้างเครือข่ายโดยแนะนำสมาชิกติดตัวเพียง 2 คนในฝั่งซ้ายและฝั่งขวา หรือเรียกว่าสร้าง 2 สายงานต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจ ส่วนสมาชิกที่สมัครเข้ามาทีหลังจะนำไปต่อยังชั้นถัดไป ซึ่งเท่ากับว่าเป็นการช่วยเหลือทีมงานในการสร้างองค์กร โดยคะแนนที่เกิดขึ้นจากการซื้อสินค้าของแผนรายวันภายใต้องค์กร จะถูกส่งขึ้นไปสะสมเพื่อนำไปคำนวณผลตอบแทนให้ในทุกๆลำดับชั้น โดยไม่จำกัดจำนวนชั้น ไม่ว่าทีมงานฝั่งซ้ายหรือทีมงานฝั่งขวา มีคะแนนรวมกันครบทุกๆ 3,400 PV จะนับเป็น 1 หน่วย ถ้าหากทีมงานฝั่งซ้ายมี 1 หน่วย และทีมงานทางฝั่งขวามี 1 หน่วย ระบบจะทำการจับคู่จ่ายฝั่งซ้ายและฝั่งขวา โดยทุก1คู่ระบบจะจ่ายผลตอบแทน 1,000 บาท เรียกแผนจับคู่จ่ายแบบนี้ว่า แผนรายวัน หรือ Balance Team โดยระบบจะมีการประมวลผลแสดงรายได้ที่ได้รับทุกวัน และเงินจะโอนเข้าบัญชีภายใน 3 วัน หลังจากที่แสดงผลให้ทราบ ยกตัวอย่างเช่น วันไหนระบบสามารถจับคู่คะแนนได้ 8 คู่ ผลตอบแทนของท่านจะแสดงผลในวันรุ่งขึ้น 8,000 บาท และ 3 วันถัดไปก็ได้รับผลตอบแทน 8,000 บาท โอนเข้าบัญชีโดยอัตโนมัติ การจับคู่จ่ายในแผนรายวัน หน่วยคะแนนที่เกิดขึ้นในฝั่งซ้ายและขวาไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกันในวันเดียว หากคะแนนทางฝั่งไหนมาก่อน ก็จะถูกเก็บไว้เพื่อรอจับคู่กับอีกฝั่งในวันต่อๆไป โดยไม่มีการกำหนดทั้งระยะเวลาหรือจำนวนชั้น แต่จะมีการจำกัดรายได้ที่ได้รับต่อวัน คือไม่เกินวันละ 15,000 บาท หรือ 15 คู่ และเมื่อครบ 15 คู่แล้ว ระบบจะเริ่มต้นสะสมคะแนนใหม่อีกครั้ง ดังนั้น หากทุกวันมีคะแนนใต้องค์กรฝั่งซ้ายและฝั่งขวาตั้งแต่ 51,000 PV ขึ้นไป หรือเท่ากับ 15 คู่ ก็จะสามารถทำรายได้สูงถึงวันละ 15,000 บาท หรือเท่ากับ 450,000 บาท ต่อเดือน หรือ 30 วัน ต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจ ซึ่งรายได้จากแผนรายวันดังกล่าว ไม่ต้องรักษายอด เพียงแต่เป็นผู้จำหน่ายระดับทอง หรือ Gold Distributor เท่านั้น ก็มีสิทธิ์รับรายได้ไปตลอดชีวิตหากมีผลงานใหม่เกิดขึ้น และส่งมอบเป็นมรดกรายได้นี้ไปยังทายาทได้ครับ ที่สำคัญ ถ้าดูจากเงื่อนไขในแผนรายวันนั้น สามารถสร้างรายได้ตั้งแต่ 450,000 บาทต่อเดือน จนถึงรายได้สูงสุดที่ 6,750,000 บาทต่อเดือน หรือมีรายได้ต่อปีถึง 81 ล้านบาท มาถึงในส่วนของผลตอบแทน รายได้รายเดือน จากแผนรายเดือน หรือ Twin Network ซึ่งถือเป็นการสร้างรายได้ที่มาจากการบริโภคซ้ำรายเดือนของตัวท่านเอง และจากเครือข่ายของท่านลึกลงไปถึง 30 ชั้น ดังนั้นแม้ว่าการขยายเครือข่ายในองค์กรจะขยายเพียงข้างเดียว ก็ยังสามารถสร้างรายได้จากแผนรายเดือนด้วยเช่นกัน ผลตอบแทนจากยอดการบริโภคส่วนตัวของแผนรายเดือน มีผลตอบแทนเป็นส่วนลดในการบริโภคอีก 30% สำหรับการบริโภคส่วนตัวที่มีคะแนนเกิน 425 PV ถึง 850 PV และส่วนลดในการบริโภคให้อีก 50% สำหรับการบริโภคส่วนตัวที่มีคะแนนเกิน 850 PV ขึ้นไป สำหรับผลตอบแทนจากยอดการบริโภคของทีมจากแผนรายเดือน โดยคิดคำนวณแบบทบขึ้น หรือ Roll up 30 ชั้น จากชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 30 คำนวณให้ชั้นละ 2% จากยอดซื้อของสมาชิกใต้องค์กร ที่มีคะแนน 1 ถึง 425 PV และคำนวณต่อเนื่องให้อีก 1% ของยอดการบริโภคที่เกิน 425 PV ขึ้นไป อย่างไรก็ตาม การที่จะสามารถได้รับรายได้จากแผนรายเดือนนั้น ต้องมียอดการบริโภคส่วนตัวในเดือนนั้นๆ ครบ 425 PV ขึ้นไป ดังนั้นครับ หากนำมาคิดคำนวณพื้นฐานในองค์กรใต้ล่างของคุณทั้งหมด ถ้ามีการบริโภคซ้ำสินค้ากันทุกคน และในแต่ละเดือนทุกคนในองค์กรใต้ล่าง มีการบริโภคกันทั้ง 30 ชั้น ก็จะทำให้เกิดรายได้จากการบริโภคได้สูงจนคาดไม่ถึงเลยทีเดียว จะเรียกว่าเป็นเสมือนโบนัสจากการบริโภคทั้งได้สินค้าฟรี และมีกำไรก็ว่าได้เลยครับ ขณะเดียวกันสำหรับการขึ้นตำแหน่งเพื่อรับค่าบริหารรายเดือน นอกจากการสะสมคะแนนเพื่อจับคู่จ่ายในแผนรายวันแล้ว คะแนนทั้งหมดยังจะสะสมนับคะแนนขึ้นตำแหน่ง MDP เพื่อรับค่าบริหารรายเดือนได้อีกด้วย ซึ่งค่าบริหารรายเดือนนั้นคำนวณจาก 4.5% ของคะแนนทั้งระบบของทุกๆสายงาน ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ แล้วนำมาเฉลี่ยให้กับศูนย์ธุรกิจที่รับตำแหน่ง โดยแบ่งเป็นสัดส่วนซึ่ง M หรือ Manager ได้ 1 ส่วน D หรือ Director ได้ 3 ส่วน และ P หรือ President ได้ 7 ส่วน ซึ่งการขึ้นตำแหน่งดังกล่าวนี้ ไม่ต้องรักษายอดเพื่อรักษาตำแหน่ง และที่สำคัญคือตำแหน่งดังกล่าวสามารถสืบทอดเป็นมรดกทางธุรกิจให้กับทายาทได้อีกด้วย เกณฑ์การขึ้นตำแหน่งมีดังนี้ครับ ตำแหน่ง Manager หรือ Manager Balance Team ในแผนรายวัน ต้องมีคะแนนสะสมทางฝั่งซ้ายและขวาครบ 600 หน่วย 1 หน่วยเท่ากับ 3,400 PV ก็จะได้คุณสมบัติการดำรงตำแหน่ง Manager ตำแหน่ง Director หรือ Director Balance Team ในแผนรายวัน ต้องมีคะแนนสะสมทางฝั่งซ้ายและขวาครบ 1,800 หน่วย โดยคะแนนจะนับต่อจากที่ได้ตำแหน่ง Manager โดยจะเป็นการสะสมคะแนนต่อเนื่อง ตำแหน่ง President หรือ President Balance Team ในแผนรายวัน ต้องมีคะแนนสะสมทางฝั่งซ้ายและขวาครบ 4,200 หน่วย คะแนนจะนับต่อจากที่ได้ตำแหน่ง Director โดยจะเป็นการสะสมคะแนนต่อเนื่อง การจ่ายค่าบริหารรายเดือนจะจ่ายเป็น 2 ส่วน คือ 50% แรกจ่ายตามตำแหน่งโดยไม่มีเงื่อนไข ส่วนอีก 50% หลังจะจ่ายให้กับผู้ที่มีรายได้ในแผนรายวันตามเงื่อนไขที่กำหนดในแต่ละตำแหน่ง ดังนั้นคนที่ขยันและสร้างธุรกิจอย่างถูกต้องจะได้รับค่าบริหารรายเดือนที่มากขึ้นด้วย เช่นเดียวกับการขึ้นตำแหน่งในแผนรายเดือน ที่สามารถสะสมคะแนนเพื่อขึ้นตำแหน่ง MDP Twin Network เพื่อรับโบนัสไตรมาส 10% และโบนัสสิ้นปีอีก 6% ของยอด PV รวมของแผนรายเดือนทั้งระบบได้อีกด้วย และยังสามารถรับรายได้สืบทอดเป็นมรดกให้กับทายาทได้เลยทีเดียว ตำแหน่ง Manager หรือ Manager Twin Network ต้องมีคะแนนสะสมในแผนรายเดือนทางฝั่งซ้ายครบ 600 หน่วย 1 หน่วยเท่ากับ 4,200 PV และคะแนนทางฝั่งขวาครบ 600 หน่วย รับโบนัสไตรมาสและโบนัสสิ้นปี ตำแหน่ง Director หรือ Director Twin Network ต้องมีคะแนนสะสมในแผนรายเดือนทางฝั่งซ้ายครบ 1,800 หน่วย และคะแนนทางฝั่งขวาครบ 1,800 หน่วย คะแนนจะนับต่อจากที่ได้ตำแหน่ง Manager โดยจะเป็นการสะสมคะแนนอย่างต่อเนื่อง รับโบนัสไตรมาสและโบนัสสิ้นปี ตำแหน่ง President หรือ President Twin Network ต้องมีคะแนนสะสมในแผนรายเดือนทางฝั่งซ้ายครบ 4,200 หน่วย และคะแนนทางฝั่งขวาครบ 4,200 หน่วย คะแนนจะนับต่อจากที่ได้ตำแหน่ง Director โดยจะเป็นการสะสมคะแนนอย่างต่อเนื่อง รับโบนัสไตรมาสและโบนัสสิ้นปี โดยโบนัสไตรมาสหรือโบนัสทุก 3 เดือน คิดจาก 10% ของยอด PV ของแผนรายเดือนทั่วโลกรวม 3 เดือน และโบนัสสิ้นปีคิดจาก 6% ของยอด PV แผนรายเดือนทั้งปี ส่วนจำนวนหุ้นคิดจากจำนวนหุ้นทั้งหมดของผู้จำหน่ายที่ขึ้นตำแหน่ง MDP ทั้งหมดรวมกัน